โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม LEME oD เหมือนเดิมนะครับ ใครที่หลงเข้ามาดูในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็มาอยู่ในเกม FreeFire นะครับ วันนี้พอดีแบบผมมาแจกโค้ดนะครับ ผมไปเจอโค้ดหนึ่งมานะครับใน TikTok นะ ผมก็จะมาแจกนะครับ ถ้างั้นก็ไปดูโค้ดแรกกันเลยนะครับ นี่นะครับโค้ดแรก เดี๋ยวเรารอดูของพร้อมกันตอนผมใส่โค้ดหมดทั้งสามอันนะครับ นี่ครับโค้ดแรกเดี๋ยวแต่ไปดูโค้ดที่สองกันเลยนะครับ และนี่ก็คือโค้ดที่สองนะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับปึ๊บรอสักครู่นะครับ ก็ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โค้ดที่สองก็ไปดูโค้ดที่สามกันต่อเลยนะครับ และนี่ก็คือโค้ดที่สามนะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ โอเคนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ทั้งสามโค้ดนะครับ ที่ผมมาแจกวันนี้แล้วก็ไปดูของรางวัลกันเลยนะครับ ไปดูในกล่องจดหมายกันเลยนะครับ ผมไม่ไม่ใช่กล่องจดหมายดิ ในนี่นะครับ นี่ครับ คือของที่เราจะได้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาโค้ดมาให้อีกนะครับ ถ้าถ้าชอบมานะ ถ้าถ้างั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไปละ บาย